นะครับ อ๋อแล้ว 3 2 1 go.
ไม่รู้ เอาใหม่
นิ้ว กล้อง นี่เอาใหม่นะฮะ เฮ้ย ตัวของผมชนะนะครับ
นี่เหรอ นี่
พี่อะไรน้อง 3 2
โอ้ยห้อง
3 2 1 go.
Yeah.
คือโลแก๊งสเตอร์ ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ
มาแล้วจังหวะนี้อุ้ยของผมเหมือนจะชนะ ดูทรงเหมือนจะชนะ เฮ้ย 2-1แล้วนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนตัว 3 2 1 go. จริงๆผมมีมากเลยนะครับ แต่ผมแค่
แป๊บ
ย่ำหยิบเลย โอ้ ของน้องผมแพ้นะครับ แล้วของผมแพ้ เอ้ย ของผมชนะ ของผมยังหมุนอยู่
น้องไหน แล้วแต่
ปิดประตูครับ อย่าแอร์ออก เฮ้ยเดี๋ยวแอร์ออก ไอ้นี่
<laughs> คือ
เดี๋ยวแป๊บนึง 3 2 1 go.
หยุด
ได้เรียนดีๆเกณฑ์ได้ใส่มาสามโรงเรียนเกเรซ้ำชั้นไปเป็นปีๆชีวิตกูยิ่งกว่าหนัง no effect และ no CG อยากให้พ่อให้แม่สู้ๆบอกหนูหนูอยู่ใน ของผมนำไปแล้วนะครับ ประมาณ 3-0 ถ้าผมชนะรอบนี้
2-1ไม่ใช่เหรอ
2-1นะครับ ขอโทษนะครับ นี่นะครับผมชนะ 3 2 1 go
เอาโดนมือ ของใครแตกอ่ะ ของพี่แตกหนูนำไป 3-0 เอ้ย3 ต่อ 3 ต่อ 3
3-3นะครับ โอ้โหย
โอ้
เกมเดือดแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยขอถ่ายหายก่อน
ไหน 3 2 1 go ใช่ใช่ใช่เนี่ย เล่าให้มันฟังว่ามันจริงหรือไม่จริงเรื่องราวของเรา
ใครชนะ 3-3 ใคร
โอ้ยกระเป๋าเก็บนี้ก็
ตอนนี้ใครชนะพี่
อย่าทำบ้านรก ชูถ่ายคลิปอยู่
ตอนนี้ใครชนะครับมาดูกันนะครับ
ตาตัดสิน
มันแพ้ว่ะพี่
ผมชนะนะครับ
ใช่
ผมชนะและผู้